ตัดพี่ตัดน้องมึงเด้อกูสร้างมึง มึงเด้อกูเกลียดมึงมึงเด้อมึงได้ทรัพย์สมบัติหลายเอาไปเอามากับผูกเวรจองกรรมกันก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปนั่นนะเสือสายวงตระกูลกับบ่ยืดยาวอายุของเสือสายวงตระกูลกับบ่ยืดยาวคุณงามความดีกับบ่เกิดขึ้น เกิดมาพบใหม่ชาติใหม่บัดนี้มาจองผูกเวรจองกรรมกันได้บัดนี้พอแต่เห็นหน้ากันว่าท่านหูซื่อกันบ่ฮู้จังหยังกันโอ้ขีนหูขีนตากันแหละนั่นผูกเวรจองกรรมกัน บางทีก็มาเกิดนำกันบัดนี้มาเกิดนำกันผู้นึงเป็นพ่อผู้นึงเป็นแม่ ผู้นึงเป็นลูกมาเกิดนำกันเกิดนำกันแล้วมาล้างผลาญกันโดยความผูกเวรจองกรรมกัน อันนั้นญาติสายเสือสายพี่น้อง จึงต้องผูกกันเลยด้วยความเอื้อเฟื้อ โดยการให้การเสียสละ การรู้จักบุญคุณนะ การลดทิฏฐิมานะ ลดความถือเนื้อถือตัว หันหน้าเข้าหากันมีหยังปรึกษา